ครับ สวัสดีครับ ผมพิชยุทธ อุทโยชาติครับ ตอนนี้อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้ได้ออกมาซื้อของ นะฮะ ตอนนี้อยู่ในรถ นะฮะ เราก็ไม่ได้ป้องกันอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าหากว่าเราได้ลงจากรถไป นะครับ เราต้องใส่แมส เราต้องมีเจลใส่เพื่อล้างมือนะครับ เราต้องรักษาระยะห่างหรือ social distancing นะครับ ตามที่ เขามีมาตรการในการป้องกันไว้ในเวลานี้นะครับ ในส่วนนี้ก็คือจริงๆแล้วต้องบอกว่า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ นะครับ ตอนนี้ผมเองก็อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ อากาศร้อนมาก ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกได้เลยว่าถามว่าเบื่อไหม เบื่อครับ ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้เลย ธุรกิจเราก็ทำไม่ได้ ลูกหลานอยู่ที่บ้านก็ ไม่ได้ทำอะไร นะครับ ก็คือ เล่นแต่โทรศัพท์ ดูซีรีส์ ดูอินเทอร์เน็ต ซึ่งมันเหมือนกับมันจะทำให้เด็กของเราเนี่ย ติด แล้วก็ เกิดปัญหาในช่วงต่อไปที่จะต้องไปโรงเรียนนะครับ ตอนนี้ ตัวผมเองเนี่ย ผมก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องสื่อการเรียนการสอน นะ ผมมีข้อแนะนำที่จะมาแนะนำท่านผู้ปกครอง นะฮะ เพื่อที่ว่าจะได้ สามารถฟื้นฟูทบทวน ทำให้บุตรหลานของท่านเนี่ย สามารถเหมือนกับตอนนี้ท่องอินเทอร์เน็ตอยู่ แต่ให้บุตรหลานของท่านเนี่ยสามารถกลับมา ท่องในเรื่องของการเรียนการสอน นะครับ ซึ่งสื่อผมเองเนี่ย เป็นสื่อที่ เป็นอินเทอร์เน็ต มันไม่ต้องใช้เน็ต เป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ มีครบแปดกลุ่มสาระ มีตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมที่หก นะครับ ในสื่อเราก็คือเป็น เป็นการ์ตูนแอนิเมชัน สื่อเราออกมาในรูปของเกมนะฮะ สื่อเราออกมาในรูปของ สื่อการเรียนการสอน ซึ่งไม่ต้องใช้เน็ตนะครับ สามารถทำประเมินผลก่อนเรียนและหลังเรียนได้ทั้งหมด สื่อเราก็คือสามารถที่จะเรียนเวลาไหนก็ได้ ทบทวนเวลาไหนก็ได้ สามารถเรียนชั้นพาร์ทชั้นได้ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยมีลูกอยู่สองคน นะฮะ ลูกผมก็ใช้สื่อตัวเนี้ย เป็นตัวช่วย เปรียบเสมือนกับ มีครูสอนพิเศษประจำบ้าน ซึ่ง ลูกผมเนี่ยใช้เวลาในการเรียน สื่อตัวเนี้ย วันหนึ่งประมาณสัก ชั่วโมงสองชั่วโมง หรือว่าก่อนที่เขาจะไปเรียนเนี่ยมีการเตรียมตัวเรื่องที่จะไปเรียนในวันรุ่งขึ้น นะฮะปรากฏว่าเด็กได้ผ่านหูผ่านตาในเรื่องของสื่อในเรื่องที่จะไปเรียนแล้ว เวลาครูสอนเด็กจะเข้าใจง่ายแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่ายโดยที่ ไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องไป กังวลว่าเราจะไม่เข้าใจซึ่งพอเราจะหลังจากที่เราเรียนจากโรงเรียนแล้วเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ก็จะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วสื่อผมเนี่ยสามารถทำประเมินผลก่อนเรียนและหลังเรียนได้ทั้งหมด นะครับและที่สำคัญก็คือ เอ่อ เราไม่ต้องใช้เน็ตเลยนะฮะในสื่อผมเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่อง อ่าอินเทอร์เน็ตไม่มีปัญหาเรื่อง เวลาใช้แล้วจะหมุนจะอะไรต่ออะไรไม่ต้องกลัวนะครับเพราะสื่อผมมันเป็นอินเทอร์เน็ตมันไม่ต้องใช้เน็ตเลยนะฮะสามารถเรียนได้ตลอดเวลา เราสามารถที่จะ เอ่อทำประเมินผลก่อนที่เราจะเรียน ทำประเมินผลหลังเรียนได้สามารถปริ้นได้นะครับในสื่อผมเนี่ยสามารถ key search ค้นหาบทเรียนเหมือน Google แต่ไม่ต้องใช้เน็ตก็คือคีย์เข้าหาในแฟลชไดรฟ์ แล้วสามารถเรียน เอ่อเรียนในรูปของมัลติมีเดียแล้วก็เป็น ซี ไอ ซึ่งเป็นสื่อช่วยสอนที่ทำให้เด็กเข้าใจง่าย นะครับ ซึ่งผมไปตามโรงเรียน โดยทั่วๆไปทั่วประเทศ ปรากฏว่าทางครูทางผอ.ทาง โรงเรียนโดยส่วนใหญ่เนี่ย ได้ซื้อสื่อเราไปเป็นตัวช่วย ที่ทำให้เด็กกลับมาสนใจในการเรียน นะครับมิฉะนั้น ถ้าอยากให้ลูกหลานของท่าน ท่องอินเทอร์เน็ตหรือว่าเล่นโซเชียลหรือว่า ดูแต่เกมดูแต่อินเทอร์เน็ตอย่างเดียว ซึ่งสามารถเปลี่ยนมาเรียน ในบทเรียนที่กำหนดหรือว่าเป็นการทบทวนในบทเรียนไป โดยที่ไม่ต้องไปเสียค่าเรียนพิเศษแพงๆนะครับ ซึ่งสื่อเราเนี่ย จะ บรรจุเป็นชั้น เป็นสาระวิชา เป็น รายละเอียดยังไงได้ทั้งหมดเลย และสื่อผมเนี่ย เมื่อซื้อไปแล้วเนี่ยเรารับประกันสื่อตลอดอายุการใช้งานนะครับและสื่อเราก็คือสามารถเล่น ผ่านโน้ตบุ๊ก นะ พี ซี ในบ้าน สามารถ ที วี เอา หรือต่อจอโปรเจคเตอร์จอโปรเจคเตอร์ได้ทั้งหมดเลย เรียนแล้วเข้าใจง่ายนะครับสนุกสนานกับการเรียน แล้วมีเกมให้เล่นเป็นเกมการศึกษาสามารถเรียนซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ นะครับมิฉะนั้นเพื่อแก้ปัญหาเด็กของท่าน ที่ มีพื้นฐานในเรื่องการเรียนการสอนที่อาจจะสู้คนอื่นไม่ได้ หรือว่าถ้าพูดง่ายๆก็คือ เอ่อลดความด้อยโอกาสทางการศึกษา กับคนอื่นๆ หรือว่าเด็กที่เขามีความสามารถที่จะ มีทุนมีรอนมีเงินเยอะๆที่สามารถไปเรียนพิเศษได้ นะครับ โปรด ถ้าท่านสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาแล้ว ท่านจง ซื้อสื่อของเรานี้ ไปให้บุตรหลานของท่านได้ศึกษา เพื่อที่จะทำให้เด็กของท่าน มีความรู้แล้วก็สามารถที่ไปสู้กับส่วนกลางได้นะครับถ้าท่านผู้ใดผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่พี่น้องสนใจติดต่อผมพี่ชัยยุทธ ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า สาม สอง สาม หก สี่ นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ